สิบ อันดับเหรียญยอดนิยมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี สิบ เหรียญรุ่นแรกพิมพ์ครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยสิบหก เก้า เหรียญพิมพ์หยดน้ำยอดขุนพลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แปด พระนาคปรกใบมะขามหลังยันนะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ด เหรียญรุ่นสามพิมพ์ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หก เหรียญรุ่นสองปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ห้า เหรียญรูปไข่และเหรียญเสมาหลังพัดยศปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สี่ เหรียญเยือนอินเดียปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สาม เหรียญเสมาหลังยันตรีนิสิงเหปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอง เหรียญพัดยศพิมพ์ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบ ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ